สวัสดีครับ โจนัสแอนเดอร์สันนะครับ วันนี้ผมมาเจอกาแฟใหม่นะครับ Blazo Coffee ที่เขาบอกว่า ยี่สิบเก้า in หนึ่ง ผมก็งงนะฮะ ทุกทีผมเคยได้ยิน three in one ซึ่งถึงแม้ว่าผมเป็นคอกาแฟ ผมชอบกินกาแฟ แต่ผมจะไม่กินพวกกาแฟสำเร็จรูปที่เป็นแบบ three in one เพราะว่าผมรักษาสุขภาพจะลดหวานเลี่ยงหวานอยู่ตลอดเวลา ผมก็เลยไม่กินพวกนี้เพราะว่ามันใส่น้ำตาลทรายเยอะ แต่มาเจออันนี้เขาบอกว่า ยี่สิบเก้า in หนึ่ง ยี่สิบเก้า in หนึ่ง มันจะเป็นยังไงผมก็งง พอดูข้างล่างผมหายห่วงนะฮะ มันจะไม่ใส่น้ำตาลเลยนะครับ จะใส่ความหวานจากธรรมชาติอย่างเดียวเลยนะครับ นอกจากนั้นยังมีสารสกัดมีวิตามินอะไรที่แตกต่างออกไปที่มันมีประโยชน์ทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็ที่สำคัญนะครับก็คือจะใช้อะไรที่เป็นธรรมชาติล้วนๆเลยนะครับ คราวนี้ทดสอบต้องชิมเลยครับ นี่เลยฮะผมเตรียมเป็นถ้วยใหญ่เลยนะฮะเพราะว่าเล็กๆผมไม่เป็นฮะผมเล่นใหญ่อย่างเดียวเลยนะครับ มาดูครับ อืม กลมกล่อมจริงๆ แล้วก็หวานพอดีพอดีไม่หวานเกิน แต่ก็ยังรู้สึกถึงความหวานด้วยนะครับ และที่สำคัญหอมกาแฟมากๆ แล้วก็มีรสชาติที่ดีนะครับ พอดิบพอดีเลยครับ ผมว่าอันเนี้ยผมกล้าการันตีเลยนะครับ ถ้าหากว่ามองหากาแฟดีๆ ที่มีประโยชน์นะครับ สิ่งที่ตอบโจทย์ก็คือ Blazo Coffee นั่นเองนะครับ ลองดูนะครับ ไม่ผิดหวังแน่นอนครับ